คนเราถ้าไม่ถึงที่สุดของที่สุดมันไม่ระเบิดหรอกพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าอดได้อดนะคะ ทนได้ทนยายจ๋าเชื่อเลยว่าเมียฝรั่งต่างแดนทุกคนนะคะ สาวๆทุกคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยพยายามนะคะ อดทนที่สุดถึงที่สุดนะ พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง พยายามที่จะหางานทำ พยายามที่จะเพิ่มความรู้ แล้วก็พยายามที่จะดูแลพ่อปู่แม่ย่าถ้าคนไหนมีเนาะ อ่า แต่ บางคนเขาก็ไม่ได้โชคดีที่จะเจอครอบครัวที่ดี หรือเจอแม่ย่าที่ดีนะคะ เนาะ มันก็ต้องแตกต้องพังอ่ะ แล้วกว่าจะแตกจะพังเนี่ย ความอัดอั้นอยู่ในหัวใจอ่ะ มันมีมากมาย ยายจ๋าเชื่อเลยเลยว่าคำว่ามาถึงปั๊บโดนว่าปั๊บเนี่ยจะพังปั๊บเนี่ย มันจะน้อยคนมากๆนะคะ อ่า เนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราพึ่งสามี อืม เรามาที่นี่ อ่า ผัวนะคะ คือคนที่เอาเรามาเป็นคนสำคัญ อ่า ตรงนี้มีแค่เขาเพียงคนเดียว พึ่งเขาเพียงคนเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เนาะ เราก็ต้องเอาหวังที่จะให้เขาช่วยเหลือ หวังที่จะให้เขาดูแลแล้วคอยป้องกันเราบ้าง อันนี้คือหัวใจสำคัญของน้องสะใภ้มือใหม่นะคะ วันนี้ก็สุดจะทนจริงๆหลายเรื่องราวเนาะพี่น้องแกก็คุยกับเพื่อนทางเมืองไทยนะคะ เพราะแกเพิ่งเข้ามาอยู่ก็ปีเดียวเนาะ บอกว่าทำไมไม่กลับมึงยังสาว ลูกเต้าก็ไม่มี กลับมาเริ่มต้นใหม่ อ่า นางก็คิดว่านางก็รักสามีนะคะ เพราะว่ารู้จักหรือว่ามาอยู่ด้วยกันหนึ่งปีที่นี่ แต่อยู่เมืองไทยเราก็รู้จักกันมาก็เข้าสามปีแล้วนางบอกนะคะ สามีเขาก็ใช่ว่าจะไม่ดีสำหรับตัวเขาและครอบครัวทางเมืองไทย อ่า หนึ่งเราไม่ได้ขอมากมาย แต่สิ่งที่เราขอเขาไม่เคยปฏิเสธ อ่า วันนี้ถึงจะเกิดเรื่อง แล้วเลือกที่สามีเลือกที่จะอยู่กับแม่ เพราะต้องการอุ้มเงินก้อนนี้เพื่อที่จะดูแลเมีย และทางเมืองไทยตามที่เราต้องการ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดใจและมัดใจให้น้องเขาได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ เนาะอ่ารักเขาจริง เขาก็รักแม่เขาด้วย แล้วก็เป็นความซื่อของเขากับการที่เปิดอก อ่า พูดกับแม่ทุกเรื่องที่ตัวเองทำนะคะ นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่ง หลายคนอาจจะโต้ว่า ไม่ดีหาใหม่ ไม่ได้หาใหม่ อ่า ความคิดมันง่ายนะคะ แต่การเดินหน้าต่อไปเนี่ย มันจะยากขนาดไหน หลายคนอาจจะโชคดี ทิ้งปั๊บ อ่า ได้ปั๊บ ได้คนดีปั๊บนะคะ นั่นก็อยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่ว่าเราจะเจอแบบนั้นไหม บางคนซ้ำร้ายนะคะ หนีเสือปะจระเข้ ไปเจอเรื่องแย่ๆกว่าเดิมก็มี อันนี้คือหัวใจสำคัญในต่างแดนนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเลยกับการที่เราจะเลิกกับผัว แล้วเดินกลับไปเมืองไทย แล้วไปหาผัวฝรั่งใหม่ที่นู่นเฮ้ยเรามาอยู่ถึงดงฝรั่งแล้วนะ ใช่ไหม <laughs> อันนี้ความคิดยายจ๋านะเออเรามาอยู่ถึงดงฝรั่งแล้วนะจะถอยหลังทำไมลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองลุกขึ้นมาก้าวนะคะ ยืนเนาะหาหลักประกันให้กับตัวเองแล้วก็หาคนที่ดีที่นี่ได้ เออเนาะ เริ่มต้นใหม่นะ มันอาจจะเป็นสิ่งดีสำหรับคนคิดง่ายๆ ใช่ไหมแต่ถ้าสุดจะทนหรือมันไปต่อไม่ได้เราก็ต้องลุกขึ้นสู้และเลือกสิ่งดีให้กับตัวเองอันนี้มันต้องเป็นหัวใจสำคัญที่เราต้องสู้อยู่แล้วสำหรับคนไทยในต่างแดนหลายๆคนที่คุยกับยายจ๋านะคะทะเลาะกับสามีเดินออกจากบ้านแบบนี้ถ้าสมมติว่าสามีไม่เอาจริงๆเราก็ช่วยเหลือกันเนาะร่วมด้วยช่วยกัน มันก็จะมีคล้ายสมาคมหรือบ้านฉุกเฉินนะคะอันนี้ข้อมูลลึกๆยายจ๋าก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะคะเรื่องการว่าบ้านฉุกเฉินช่วยเมียฝรั่งที่โดนไล่ออกจากบ้านมีทั้งลูกนะคะแต่มีเพื่อนคนนึงเนาะเดี๋ยวไว้เจอแกแล้วจะสัมภาษณ์นะคะแกก็ช่วยเพื่อนคนไทยด้วยกัน เดินเข้าไปหาบ้านฉุกเฉินนะอ่าเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่เมืองนอกหนึ่งการเรียนรู้สองพูดคุยกับเพื่อนทุกๆปัญหาของเราอ่าถ้าเราคุยถูกที่ถูกคนนะเราก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะอย่าอาย นะอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยอยู่เมืองนอกเนี่ยอย่าอายเพราะเราคือตัวคนเดียวภาษาเราก็ไม่เก่งขนาดยายจ๋ามาอยู่นี่ยี่สิบปีภาษายังบอกไปไหนเลยพี่น้องเออ นะอย่าอายที่จะพูดนะคะอ่าอย่าอายที่จะถามนะคะไม่อ่ายายจ๋ามองว่าฝรั่งก็ช่วยเราดีนะอืมแต่ว่าเราต้องถามให้ถูกคนเท่านั้นเองว่าคนไหนจริงใจคนไหนที่อ่ารู้สึกว่าช่วยเหลือเราได้เราก็ก้าวออกมานะคะดีไม่ดีอ่าคนเหล่านั้นแหละจะทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมจะทำให้เราได้อ่าเปิดโลกกว้าง การมีอ่าเป็นเมียฝรั่งแล้วไม่ได้ทำงานอยู่แต่บ้านอ่าดูแลแต่สามีไม่ได้ออกไปไหนนะเชื่อฟังทุกคำที่สามีพูดโอเคถ้าชีวิตมันสบายตลอดไปหรือมันมีความสุขหรือว่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปอันนั้นก็ถือว่าโชคดีของคุณนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ครอบครัวแตกสลายหรือว่าทนไม่ไหวกับสิ่งที่ พยายามทนพยายามหลอกตัวเองว่ามีความสุขอืมอยู่กับมันแบบว่าสบายๆผัวรวยผัวจ่ายให้ทุกอย่างอ่าไม่จำเป็นจะต้องมีตังค์อยู่ในมือนะคะไม่จำเป็นต้องถือเออไปไหนเข้าจ่ายเข้าร้านอาหารผัวจ่ายนะคนเหล่านี้ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาเจ็บหนัก นะคะเจ็บหนัก เนาะเจ็บหนักมากมายกับ เปรียบเทียบกับชีวิตคนที่สู้งานอ่าเหนื่อยงานพักผ่อนก็หายนะคะแต่เงินเต็มกระเป๋าของเราถ้าเกิดปัญหาชีวิตอ่าสู้ไม่ได้หรืออยู่ไม่ได้ในกับครอบครัวเนี่ย อย่างน้อยเราก็มีต้นทุนในกระเป๋าของเรา อันนี้นะคะเห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวยายจ๋าบอกทุกคนเลย เพราะยายจ๋าไม่ใช่คนที่มาอยู่ที่นี่แล้วสบาย แต่ยายจ๋าก็ไม่เคยบอกตัวเองว่าทุกข์นะ เพราะ เราอยู่เมืองไทยทุกข์ยากกว่านี้มากมาย แล้วสิ่งที่เราทำน่ะ มันยังดูแลทั้งเราและลูกและยังมีเก็บให้กับตัวเองถึงไม่มากมายนะคะ มันยังเป็นเกราะป้องกันให้เราปลอดภัย อ่าแล้วยังดูแลครอบครัวทางเมืองไทยด้วยอิสระในหัวใจของเรานะคะยายจ๋าก็บอกน้องเหมือนกันว่าในเมื่อวันนี้คิดจะอยู่อ่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาสู้แทนเธอแล้ว เธอก็ต้องมาโชว์สิ่งที่เธอทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะอ่าคำพูดของเราเริ่มต้นถึงแม้ยังไม่ได้ทำงาน ฉันจะทำงาน ฉันจะไม่อยากให้เธอเหนื่อยคำเหล่านี้มันเป็นคำพูดเป็นยาใจอ่าหล่อหลอมให้ฝรั่งรู้สึกดีทำไปเถอะผัวเรา อืม โปรโมชั่นทำไปเถอะนะคะ ยิ่งเขามีพลังขึ้นมาไฟให้กับเราแล้วเนาะข้อนี้พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ นี่คือแนวคิดของยายจ๋าอ่า คนเราอ่ะพูดออกไปเหอะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ช่างมัน เออ นะสิบอย่างได้สักสองอย่างก็ดีป่ะ ดีกว่าไม่พูดอะไรและไม่ได้อะไรเลยพี่น้องจ๋า นั่นคือความคิดของยายจ๋านะคะอ่า วิกฤตคือโอกาส ถ้าเมื่อไหร่เรามีความสามารถที่จะได้พูดได้คุยได้เคลียร์อ่าโล่งในหัวใจเราแล้วเนี่ยทำเถอะ อย่าเก็บอย่าเก็บเพราะผลสุดท้ายตัวเราก็ไม่มีความสุข ตัวเราก็พังอยู่ดี ตัวเราอ่ะ มันทำร้ายตัวเอง อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเราอ่ะปิดกั้นโอกาสที่จะได้ ในสิ่งที่มันมีอยู่ในมืออยู่แล้ว เออ นะ หรือว่าไม่ได้ ก็อย่างน้อยโล่งในหัวใจ อย่างน้อยเราก็จะได้นับหนึ่งสองสามกูจะอยู่ไม่อยู่ กูจะไปไม่ไป กูจะหาใหม่ดีไหม ถูกไหม <laughs> นะ เออ เนาะนะ เนี่ยมันอยู่แค่นี้เองนะในชีวิต ไม่ว่าเมืองไทยนะ ไม่ว่าเมืองนอก ชีวิตเรามันก็ต้องสู้อยู่แล้ว อ่ายายจ๋าเชื่อเลยว่าคนไทยเนี่ยไม่กลัวกับการทำงานนะ อืม ยิ่งมาอยู่ที่เนี่ยงานน่ะ เงินน่ะ มันผิดกัน ล้างส้วมเนี่ย ผู้จัดการอ่าทุกอ่าตำแหน่งเนี่ย มันก็สุดยอดแล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเงินเดือนทางเมืองไทย แค่ไปทำความสะอาดบ้าน เอ่อสองสามชั่วโมง เราก็ได้สี่ห้าสิบยูโร ถ้าเราไม่คิดว่าเงินงานต่ำ เงินน้อย รู้จักสะสม รู้จักเก็บไว้ในกระเป๋า อ่า มันก็เป็นความอุ่นใจของเราป่ะ เก็บเล็กผสมน้อย กินอยากผัวใจ เออ เก็บเข้าไปเงินน่ะ เออคำนี้พูดกับลูกเสมอ แต่ไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นะวกมาหาลูกอีกแหละ <laughs> เนาะอ่ามันมันมันจะดีแก่เรานะคะแล้วมันก็จะเป็นความภูมิใจให้กับสามีที่เห็นว่าเราไม่ได้คิดที่จะมาเกาะกินอย่างที่คำดูถูกของแม่เขาอ่าเราจะชนะคำนี้ได้ก็ต่อเมื่อน้องเขาลุกขึ้นมาทำงานและรับผิดชอบตรงนี้เองเราจะชนะใจ สามีได้ก็ต่อเมื่อเราเก่งให้เขาดู วันนี้เรายังใหม่ อ่าเราต้องรู้จักพูดเพราะประหลาะอ้อนนะคะอ่าจริงๆแล้วทุกคนชอบการพูดดี จริงๆแล้วทุกคนชอบการเคลียร์นะคะไม่ชอบการเปรียบเทียบตัวเราก็เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำยังไงนะคะให้ตัวเราเข้มแข็งทำยังไงให้ตัวเรายืนหยัดอยู่เมืองนอกได้อย่างภูมิใจ กับสามีแม้กระทั่งกับแม่ย่า มันต้องมาเริ่มต้นที่อยู่ที่เราแต่อย่างน้อยวันนี้ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาและเราได้เรียนรู้นิสัยกันจริงๆก่อนนะคะนั่นคือหัวใจสำคัญเนาะปลดล็อกตัวเอง ด้วยการเคลียร์หัวใจตัวเอง ปลดล็อกคนอื่นด้วยความดีแต่ไม่ได้ดักดานเพื่อที่จะให้เขาเหยียบเราล่ำไปนะคะจะต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยฉันก็คนหนึ่งนะอ่าฉันมาอยู่นี่ฉันก็คนหนึ่งนะให้โอกาสฉันหน่อยสิให้เวลาฉันหน่อยสิพูดออกมานะคะพี่น้องจ๋าโอเคคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะถ้าพูดไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะกดคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยสวัสดีค่ะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ